การซึมซับวิถีชีวิตในชนบทผ่านการเรียนรู้ธรรมชาติในบ้านของตัวเองเป็นกิจกรรมที่คนหนุ่มสาวร่วมกันจัดขึ้นนะครับและครั้งนี้พวกเขาก็เลือกที่จะเดินขึ้นเทือกเขาภูพานที่จังหวัดยโสธรเพราะทั้งสองข้างทางจะเต็มไปด้วยคุณค่าที่พวกเขาจะร่วมกันเก็บเกี่ยวติดตัวไปด้วยติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มนิเวศศึกษาเพื่อคนหนุ่มสาวจังหวัดยโสธรครับ
ประสบการณ์ตรงที่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมค่ายของกลุ่มนิเวศศึกษาเพื่อคนหนุ่มสาว โดยมีเยาวชนและคนหนุ่มสาวในจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมเรียนรู้วิถีธรรมชาติ กิจกรรมถูกออกแบบให้พวกเขาต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาดูแลคนรอบข้าง และมีความภาคภูมิใจในชุมชนเล็กๆของเจ้าของ
มันบ่ได้แค่ว่าเรามาศึกษาธรรมชาติอย่างเดียวแหมค่ะ ยามเราขึ้นมาเนี่ย มันมีกิจกรรมอย่างอื่นที่สอดแทรกอยู่ คือกระบวนการกลุ่ม การเชื่อมสัมพันธ์ การละลายพฤติกรรม ซึ่งเฟรมก็เกิดจากจุดนั้น จากที่เคยเป็นสมาชิก เป็นคนที่แบบ พี่บอกพี่เป็นคนสั่งให้ปรบมือนะ ให้เล่นเกมนั้นนะ แล้ว ในตอนนั้นเราเคยคิดว่าเราอยากไปยืนอยู่ในจุดนั้นอยากเป็นคนบอกตรงนั้นเอง มันสอนให้เราแบบพัฒนาตัวเอง
เทือกเขาภูพานน้อยอยู่ในเขตอำเภอกุดชุม และอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มีความสำคัญทางธรรมชาติ เพราะเป็นป่าต้นน้ำ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ส่วนการไปให้ฮอดจุดหมายจะต้องย่างเพียงอย่างเดียว และความรู้ต่างๆ ทุกคนจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดสองข้างทาง เหนือสิ่งอื่นใด คือการซึมซับบรรยากาศ และเห็นคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเจ้าของ
ว่ากระบวนการจั่งซี้ เพราะว่าเราพามาจั่งซี้ เขาก็รู้ว่า แหล่งท่องเที่ยวของเรามีหยังแหน่ ของท้องถิ่นของเจ้าของ มันก็ต้องมีจิตสำนึกปลูกฝังเข้าไปว่ามันต้องดูแลช่วยกัน มันก็ต้องรักท้องถิ่นของเจ้าของนะ
อย่างที่หลายๆคนบอกว่าเมื่อยแต่ว่าม่วน ล่ะเมื่อยแต่ว่าได้สาระเนี่ย คือว่ามันถูกต้อง แล้วก็วิธีการใช้กระบวนการเฮ็ดงานด้านความคิดเนี่ย มันสามารถนำพาไปสู่การเห็นแนวทางการไปข้างหน้าร่วมกันได้
การจัดค่ายเดินป่าตามรอยฝันบนสันภูเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของการสร้างกิจกรรมทางเลือก เพื่อให้เยาวชนคนหนุ่มสาว ได้ฮู้ฮอดคุณค่าของธรรมชาติในท้องถิ่น ความคาดหวังของกิจกรรมนี้ คืออยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาทั้งหมด เพื่อทบทวนชีวิตที่ผ่านมา และเฮ็ดความเข้าใจกับเจ้าของ ในรูปแบบที่ต่างไปจากการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะปัจจุบันเยาวชนต่างไหลไปตามกระแสบริโภคนิยม จนบ่เห็นคุณค่าในวิถีของคนรุ่นก่อน ซึ่งความสุขที่บริสุทธิ์อยู่บ่ไกลจากโตเฮาแท้จริงแล้วหาได้จากบ้านของเฮานั่นเอง นักข่าวพลเมือง กลุ่มนิเวศศึกษาเพื่อคนหนุ่มสาว จังหวัดยโสธร รายงาน